สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ เอ็น เอสอาร์
เอ็น เอส อาร์ยู
ยู Computer Club ขับของคน
Computer Club คลับของคน computer ค่ะ
computer นะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าเจอเราสองคนแสดงว่า เอคอมของเรานะครับ จะต้องมีกิจกรรมแน่นอน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับแปม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตึกเก้านะคะ คณะครุศาสตร์นั่นเองค่ะ
ครับวันนี้จะเห็นได้ว่า มหาลัยของเราเนี่ยคึกคื้น
จะดูคึกคืนเนาะ
ใช่ครับ เต็มไปด้วยน้องๆนักเรียนนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องๆเข้ามาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะคณะครุศาสตร์ของเรานะคะ จะสอบสัมภาษณ์น้องๆ ที่จะรับเรียนปีหนึ่งนะคะ
ครับวันนี้เราก็เลยจะไปทำความรู้จักน้องๆเอกคอมนะครับ น้องใหม่เอกคอมที่จะเข้ามาเป็นน้องปีหนึ่งของเรานะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถามความคิดเห็นว่าทำไมถึงเลือกเอกคอม นะครับ
ค่ะ
ถึงเลือกที่จะมา ศึกษาในเอกคอมนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักน้องๆกันเลยครับ
ค่ะ
ครับก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับน้องๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูพี่ๆกันก่อนว่าพี่ๆเอกคอมเนี่ยเขามาทำอะไรกัน แล้วก็มีการต้อนรับน้องๆอย่างไรนะครับ ครับ ตอนนี้อยู่กับพี่อะไรครับ
พี่โอมครับปีสี่ครับคณะครุศาสตร์เอก computer ศึกษาครับ
วันนี้มีการต้อนรับน้องๆอย่างไรบ้าง
ก็วันนี้มีการตอนนี้เขากำลังรอรับน้องนะครับไปไปรวมกันที่ตึกสี่หลังตึกสี่เพื่อที่จะพาน้องขึ้นไปบนห้องสัมภาษณ์ซึ่งวันนี้ก็มีน้องๆหลายคนมาเตรียมความพร้อมมากันเยอะเลยทีเดียวนะครับในเอกเรา
Do you know how to express yourself?
พักค่ะ
น้องพักนะครับ น้องพักมาจากโรงเรียนอะไรครับ
เนินสะอาดวิทยาคมจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
มาจากพิษณุโลกเลยเหรอ
ค่ะ
เอาวันนี้น้องพักมาทำอะไร
มา สัมภาษณ์เข้าคอมศึกษาค่ะ
วันนี้ทำไมถึงถึงเลือกสาขา computer ครับ
ก็อยากเข้าใจคอมให้มากขึ้นนะคะเผื่อว่าเอาไปสอนจะได้เข้าใจ คนอื่นก็จะได้เข้าใจมันก็ไม่ใช่อะไรที่ยาก
เจนค่ะโสภิดาอิ่มใจค่ะ
น้องเจน น้อง
ออยครับ
น้องออยนะครับ มาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
โรงเรียนนครหินค่ะ
สะพานหินจังหวัดพิจิตร
ครับ
จังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาสอบสัมภาษณ์ค่ะ
สอบสัมภาษณ์ วันนี้เลือกสาขาอะไร
สาขาเอก computer ค่ะ
computer ทำไมถึงเลือก computer ครับ
ก็ชอบค่ะ ชอบเรียน
ชอบครับ
computer
วันนี้มีการเตรียมตัวมาอย่างไรบ้างครับ
ก็ <laughs> หลายอย่างค่ะ มีอะไรอะ
เห็นมีการเตรียม port มา
ค่ะ
แล้ว
เตรียมพอร์ตงาน
แล้วในการตอบคำถามเนี่ยมีการมีการคิดไว้หรือเปล่าครับว่าเขาจะถามอะไร มีการซ้อมมาไหมครับ
ก็ ยังไม่ได้ซ้อมเลย
ยังไม่ได้ซ้อมนะครับ วันนี้มีความมั่นใจไหมครับ ในการตอบคำถาม
<laughs> มั่นใจค่ะ
สักกี่เปอร์เซ็นต์นี้ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ธนกรครับ
ธนกรมาจากโรงเรียนอะไร
ชุมแสงชนุทิศครับ
ชุมแสงนะครับ น้องอะไรครับ
อภิชาติครับ
อภิชาติมาจากโรงเรียนอะไร
ตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ครับ
ตากฟ้านะครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาสัมภาษณ์ครับ
สัมภาษณ์เลือกเอกอะไรบ้าง
computer ครับ
computer นะครับ แล้วน้องอะ
computer เหมือนกันครับ
computer เหมือนกันครับทำไมถึงเลือกเอก computer ครับ
ใฝ่ฝันไว้ครับ
ใฝ่ฝันว่า
เทคโนโลยีฮะแบบชอบเทคโนโลยีด้วยครับ ก็เลยเลือกเอกนี้ครับ
น้องอะครับ
ชอบคอมครับ แก้วครับ คอมนี่แหละครับ
วันนี้มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับในการมาสัมภาษณ์
ไหวพริบล้วนเลยครับ
อะไรนะฮะแล้วน้องครับ
ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ได้เตรียม
นายเจษฎาจันทร์สิรินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนหนองกรดพิทยาคมอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ
วันนี้มาทำอะไร
ก็วันนี้มาสอบสัมภาษณ์คณะครุศาสตร์ ภาควิชา computer ศึกษาครับ
ทำไมถึงเลือกวิชา computer ศึกษา
ก็เพราะว่าในตามแถวบ้านเนี่ยคือเด็กๆเนี่ยขาดความรู้ด้าน ไอ ซี ที อะครับก็เลยอยากมาเรียนครุศาสตร์ด้าน computer เพื่อเป็นการ ให้ความรู้เด็กๆตามบ้านนะครับ
วันนี้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับในการ
ก็ เอาผลงานที่เคยแข่งด้าน ไอ ซี ที แล้วก็อบรมด้าน ไอ ซี ที มาครับ
วันนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เก้าสิบ สิบ ครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่มั่นใจ เพราะว่ายังรู้สึกว่าตัวเองยังประมาทอยู่
What's it gonna take to do it? What's it gonna take to do it?
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆจะได้สอบสัมภาษณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกน้องๆกันดีกว่าว่า ถึงเวลาจะสัมภาษณ์แล้วน้องๆรู้สึกยังไงบ้างนะครับครับ น้องอะไรครับ
อะไรนะคะ
น้องอะไรครับ
อังสมารินโคชพงศ์ค่ะ
จบจากไหน
ไพศาลีพิทยา
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
วันนี้ได้เตรียมตัวอะไรมาบ้าง
ก็เตรียมมานิดหน่อยค่ะ
สู้ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องอะไรครับ
ทิติรัตน์ค่ะ
จบจากโรงเรียน
น้องฉางวิทยาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ
เต้นวันนี้เตรียมตัวอะไรมาบ้าง
ค่ะ ก็ นิดหน่อยค่ะ
วันนี้มั่นใจไหมครับ
ก็จะทำเต็มที่อะค่ะ
ทำให้เต็มที่นะครับขอให้น้องโชคดีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับน้องอะไรครับ
อะไรนะคะ
น้องอะไรครับ
บีค่ะ
น้องเมย์จบมาจากโรงเรียน
น้องช่างวิทยา
สามวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ มีการเตรียมความพร้อมอะไรมาบ้าง
ก็ทำแฟ้มงาน
เตรียมแฟ้มมา มั่นใจไหมครับวันนี้ จะถึงแล้วตื่นเต้นสู้ๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้องสัมภาษณ์นะครับบรรยากาศดูตึงเครียดมากเลยนะครับไปดูน้องๆแล้วก็อาจารย์แต่ละคนนะฮะ
It's give or take, I know it well, so why do I throw it all away? I know I don't give everything, but I'm telling my side so you understand. I can see what you are. I can feel what you are taking over.
ครับอันนี้ก็เป็นน้องนะครับที่ผ่านการสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้แล้วเรามาถามความรู้สึกกันน้องๆกันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับตื่นเต้นกลัวไม่ติดครับ
แล้วน้องหวังไหมครับหวังมากไหมว่าที่จะติดในคณะนี้แล้วก็สาขานี้
หวังครับเพราะว่าเป็นที่เดียวที่สมัครด้วยถ้าไม่ติดก็คงแย่
แล้วแล้วก็น้องมีอะไรจะฝากไหมครับถึงเพื่อนๆที่กำลังรอสัมภาษณ์อีก
อย่าบอกว่าคุณครูโหดมากเลยครับ
ครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของน้องนะครับน้องชื่ออะไรนะครับ น้องคณิสรนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของน้องคณิสรนะฮะที่มีต่อคณะเรานะครับแล้วก็หวังว่าน้องๆหลายๆท่านนะครับคงจะตื่นเต้นพอๆกันเดี๋ยวเราไปเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนกันต่อครับ
เป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์
ตื่นเต้นครับเพราะว่าไม่เคยมาสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็แบบ ตื่นเต้น
อาจารย์อาจารย์เป็นไงบ้าง
อาจารย์ก็คุยดีครับถาม ถามเข้าใจง่าย
มั่นใจไหมวันนี้
ก็มั่นใจครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์วันนี้
ก็สบายมากเลยครับ เพราะว่าอาจารย์เขาไม่ได้ถาม เขาเรียกว่าไม่ได้ถามเน้นมากอะครับ ก็คือจะจะเหมือนคุยกันปรึกษากันมากกว่าครับ
มั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันตอนรับน้องนะครับ
ครับ ครับผม
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ประจำภาค computer ศึกษาของเรานะครับอาจารย์ท่านอาจารย์มงคลนะครับ ท่านอาจารย์ครับช่วยฝากถึงลูกศิษย์นะฮะที่กำลังมาศึกษาต่อที่นี่กันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้จำนวนเราไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับว่าเขาต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าต้อง มีความพร้อมยังไงบ้างครับ
นักเรียนนะครับ การเรียนในสถาบันอุดมศึกษามันก็จะมีความแตกต่างไปจากตอนที่เราเรียนมัธยม ตอนที่เราเรียนมัธยมนี้อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะดูแลเราใกล้ชิดแต่ว่าเรามาเรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเราต้องช่วยเหลือตัวเองก็เราต้องมีเพื่อนที่จะคอยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ การเรียนก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องนะเราเข้ามาเราเป็นน้องใหม่เราก็ต้องเคารพให้เกียรติพี่นะ ก็เชื่อฟังพี่แล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันก็ชีวิตของ อุดมศึกษามันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราต้องช่วยเหลือตัวเองจะให้อาจารย์มาคอยดูแลเราใกล้ชิดคงคงไม่มีแล้ว
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะท่านอาจารย์นะครับที่ ให้คำแนะนำดีๆนะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนที่เขากำลังเข้ามาเรียนนะครับว่าตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนคงจะจบแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่ของน้องๆได้อย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคณะกรรมการนะครับ ที่เป็นอาจารย์ในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ วันนี้อยู่กับตอนนี้อยู่กับอาจารย์อึ่งนะครับ อาจารย์อึ่งครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องๆแต่ละคน
น้องๆแต่ละคนเหรอ ก็ ดีมีความคิดแล้วก็มีไหวพริบที่ดีในการตอบคำถาม บางคนก็มีอาการประหม่าแต่ว่า เด็กหลายๆคนเมื่อ ได้เข้ามานั่งสัมภาษณ์ใช้เวลาในช่วงเวลาหนึ่งแล้วเขาก็สามารถที่จะตอบคำถามได้ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นกันเองกับเรามาก นะฮะนี่คือความคิดของอาจารย์นะ นักศึกษาใหม่ของเอก computer เราตามความคาดหวังของอาจารย์ก็คือ หนึ่งพวกเขาต้องมาเพื่อเก็บเกี่ยวความรู้ไม่ใช่มาเรียนแค่จะเอาแต่เกรดนะฮะ อย่างที่สองก็คือเขาต้องสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนทำงานกันเป็นกลุ่มแล้วก็มีความสามัคคีกันนี่ก็คือสองสิ่งแรกที่อาจารย์ต้องการให้เด็ก computer ศึกษาของเราเป็น ดีกว่าเก่งแล้วก็ไม่ช่วยเหลือเพื่อนเก่งแบบโดดเด่นแล้วก็ไม่เอาใครอย่างนี้อาจารย์ไม่ค่อยสนับสนุน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ต้องการก็คืออยากจะให้น้องๆก่อนเข้ามาเนี่ยหรือว่าเข้ามาแล้วเนี่ยได้มีความสัมพันธ์กันดีอาจารย์กับอาจารย์หลายๆท่านในสาขาก็เลยจัดโปรแกรมให้เด็กๆเนี่ยไปนั่งกันข้างนอกก่อนไปทำความรู้จักกันแล้วก็ให้รุ่นพี่พยายามใกล้ชิดกับรุ่นน้องให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อที่ว่าน้องจะได้ไม่กลัวแล้วก็น้องจะได้มีความรู้สึกว่ารักกับ ครูแล้วก็รักกับพี่ๆอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะ
อาจารย์ตุ๊กครับวันนี้น้องๆเป็นยังไงบ้างครับแต่ละคน
เออ อาจารย์ว่าเขาเขาดูยังไร้เดียงสา คือคือรูปแบบของเอ่อการตอบคำถามเนี่ยเขายังเป็นเด็กมัธยม แล้วเอ่อ ความตั้งใจในการที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยเอ่อจากเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า พ่อแม่อยากให้มาเรียนนะคะแต่พอมาปีนี้จะเห็นว่าเขาเขาอยากเป็นครู computer สิ่งสิ่งสำคัญที่เขาเอ่ออยากที่จะเป็นครู computer เนี่ยเพราะว่ามีคุณครูอัตราจ้างหรือคุณครูในโรงเรียนเขาเนี่ย จาก เป็นผลผลิตจากสาขา computer ศึกษาของเราไปสอนเขา นี่คือคือสิ่งจูงใจอันดับแรกซึ่งเขาอยากที่จะมาเรียนนะคะคือว่า มีครูในดวงใจนะคะแล้วก็เข้ามาเรียนสาขา computer นะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่เออน่ารัก ทุกปี
อาจารย์มีความคาดหวังยังไงบ้างครับเกี่ยวกับกับน้องๆที่จะมาศึกษาใหม่ครับ
คาดหวัง คาดหวังสองอย่าง อย่างแรกคือเอ่อเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้เอ่อรักกันเป็นสิ่งสำคัญที่อาจารย์จะบอกตลอดเสมอว่าเวลาเราเข้ามาเนี่ยเรามาหลายคนเราไม่ได้มาคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะรักกันช่วยกันแก้ปัญหาอย่างที่สองคือ อยากให้เขาช่วยกันสร้างชื่อเสียง ในในในทางที่ดีนะคะในเรื่องของเอ่อในด้านวิชาการก็ดีในเรื่องของกิจกรรมก็ดีอยากให้เขาสร้างสิ่งดีๆเนี่ยให้สืบต่อไปให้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 สาขา computer เนี่ยมีมีชื่อเสียงที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ตุ๊กช่วยฝาก กับน้องนักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษาใหม่ในสาขาของเราอะครับ
ก็ ฝากอะไรเดียเออ ให้รักสาขามากๆแล้วกัน รักสาขารักคณะรักสถาบันรักสิ่งที่ เป็นตัวตนของเขาอืมแล้วเขาจะจบออกไปอย่างอย่างเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ เมื่อเขารัก สถานที่ที่เขาสร้างตัวตนของเขาเนี่ยเมื่อเขาออกไปในหน่วยงานหรือองค์กรข้างนอกเนี่ยเขาก็ต้องไปรัก หน่วยงานข้างนอกเหมือนกัน
มาถามอาจารย์แหม่มว่าน้องๆที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืมครูก็ว่าเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมาะกับที่จะเป็นอ่านักศึกษาสาขา computer ศึกษาของเรานะคะ
อาจารย์มีความคาดหวังอย่างไรบ้างครับกับนักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษาในสาขาเรา
อืมความคาดหวังของครูก็คืออยากให้เขาเป็นนักศึกษาที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยแล้วก็มีความรักในมีความผูกพันสร้างความผูกพันกับพี่น้องสาขาเรา เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ครูคาดหวัง
สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์แหม่มฝากถึงน้องๆนะครับที่จะเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ในปีหน้าครับ
อืมก็ครูก็จะฝากบอกว่าขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็สาขาเราเนี่ยเป็นสาขาที่รักกันเพราะฉะนั้นก็มาสร้างความรักในสาขาเราเยอะๆนะคะ
ทราบมาว่าอาจารย์ใจดีมากเลยซื้อขนมกับนมมาเลี้ยงน้องๆในวันนี้นะครับต้อง ขอขอบคุณอาจารย์แหม่มนะครับแทนน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่างามทั้งกายแล้วก็ใจนะครับอาจารย์ในเอกของเราใจดีทุกคนนะครับขอขอบคุณแทนน้องๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างพี่ท็อปหลังจากที่พี่ท็อปไปถามสอบถามน้องๆกันมา
ครับวันนี้จากที่ไปสัมภาษณ์น้องๆที่มา สอบสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับน้องๆแต่ละคนก็น่ารักมากเลย
ค่ะ
มีการเตรียมตัวบางคนก็เตรียม portfolio มานะครับในการสอบสัมภาษณ์แล้วก็
อืม
ดูเป็นกันเองนะฮะเหมือนน้องๆเนี่ยอยากที่จะ เข้ามาเรียนในสาขาของเรามีความตั้งใจมากในการจะมาเรียนสาขาของเรานะครับมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไปสัมภาษณ์คณะกรรมการที่เป็น อาจารย์สัมภาษณ์ นะครับในครั้งนี้อาจารย์ก็บอกว่า น้องๆเนี่ย เป็นกันเองอ่ามีการเตรียมตัวมามีมีมีทักษะในการตอบคำถามนะครับแล้วก็
น่ารักอะไรอย่างนี้
มีอาจารย์ในสาขาของเราในใจดีนะครับซื้อขนมกับนมมาให้น้องๆที่มาสอบสัมภาษณ์ด้วยก็คืออาจารย์แหม่มนะครับดรพนารายของเรานั่นเองนะครับที่รู้จักกันดีนะครับอาจารย์น่ารักมากเลยครับ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแล้วน้องๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่พี่ไปถามมาแล้ว
ก็ไปถามมาน้องๆก็บอกบางคนก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ ในการ
ใช่ค่ะ
สอบสัมภาษณ์ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับเอ่อ แล้วก็น้องๆแต่ละคนเนี่ย เอ่อมาจากหลายๆจังหวัดนะครับ ในทั่ว มาจากกำแพงเพชรก็มีนะครับพิษณุโลก แล้วก็ มีจากสุพรรณนะครับ มาจากสุพรรณไกลมากนะครับ
มาไกลเนาะ
เพราะว่ามีความเห็นบอกว่าอยากมาเรียนมีความตั้งใจมากที่จะมาเรียนที่นี่นะครับ
เห็นได้ข่าวมาว่าน้องๆบางคนก็สอบติดคณะดีๆแล้วก็ที่ดีๆด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่สอบมหาลัยดัง ๆ นะครับ แต่ว่า ด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้อยากมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ของเรานะครับอาอาจจะเป็นมีญาติอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ด้วยความสะดวกด้วยแล้วก็ อยาก
เรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ เพราะว่า ประสิทธิภาพของมหาวิทยาลัยเราก็ ดีนะครับ
ใช่
ไม่เทียบกับ มหาลัยอื่นได้เลยนะครับ ครับ วันนี้เราก็ได้ไปตามติดนะครับ
เก็บภาพบรรยากาศ
สอบถามใช่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในการสัมภาษณ์ของน้องๆในครั้งนี้นะครับก็
ของน้องๆใช่ค่ะ
มาพอสมควรแล้วนะครับแปม
ใช่ค่ะวันนี้ก็ทั้งวันเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ น้องๆเนี่ยสอบสัมภาษณ์เสร็จกันไปแล้วนะครับก็ทุกอย่างก็
ใช่ค่ะ
จะรอฟังผลอีกทีนะครับว่า ใครคนน้องคนไหนนะครับ
จะได้เข้ามาศึกษา
ได้ครับสุดท้าย
ในคณะโปรแกรมของเรา
ใช่
computer ศึกษาของเรา
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากน้องๆนะครับ หวังว่า น้องๆที่สัมภาษณ์ มาเข้ารับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้จะได้ผ่านการสอบสัมภาษณ์ทุกคนนะครับ แล้วก็เจอกันวันที่หก นะครับ
ก็คือวันรายงานตัวนั่นเอง
ใช่ครับ วันนี้เราสองคนนะครับ
ค่ะก็ต้อง
กับรายการ เอ็น เอสอาร์
เอ็น เอส อาร์ ยู Computer Club คลับของคน computer นะคะ
ยู Computer Club ครับของคน computer นะครับต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันกิจกรรมหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
นะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเพื่อนข้างห้องเราเองนะครับคือนาฏศิลป์นะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้รับสัมภาษณ์น้อง
ก็น้องก็มากันเยอะค่ะดูด้านนี้เลยน่ารักทุกคนเลยอะ
ครับแล้วตอนนี้โอ้ปีนี้นี่จำนวนนาฏศิลป์มีเยอะไหมครับ
ก็ เยอะอยู่นะก็รับเยอะอยู่
อ๋อรับเยอะแล้วคิดว่าจะน้องๆที่นั่งนี่มีความสามารถพิเศษมากมากไหมครับ
ก็น่าจะมากอะแล้วเพราะว่าเห็นแบบว่าเต้นรำกันเต็มเลยข้างในค่ะ
แล้วก็คิดว่าจะแพ้แพ้แพ้พี่ๆไหมครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องดูต่อไป เพราะว่ายังไงก็อยู่เอกเดียวกันอยู่แล้วก็ไม่อะไรมาก
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่มาสมัครไหมครับ
ก็ฝากน้องๆที่มาสมัครและขอให้ตั้งใจเรียนเหมือนรุ่นพี่
ครับวันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์นะครับจากของนาฏศิลป์ครับเดี๋ยวเราไปดูที่เอกอื่นกันต่อครับ ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกนะครับในคณะครุศาสตร์นั่นคือเอกวิทยาศาสตร์เรามาถามความรู้สึกของพี่ๆกันดีกว่าว่าตอนนี้ลุ้นไหมครับกับการสัมภาษณ์น้องๆ
ก็ลุ้นนะครับว่าน้องจะได้เข้ากันทั้งหมดหรือเปล่าก็อยากรับกันทั้งหมดเลย
ตอนนี้มีน้องๆพอจะทราบไหมว่ามีน้องๆทั้งหมดกี่เท่าไหร่จำนวน
แปดสิบสี่คนครับ
โอ้โหแปดสิบสี่คนแล้วก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่ตรงนี้กำลังรอสัมภาษณ์อยู่บ้าง
ก็พี่ก็เต็มใจที่จะรับน้องๆทุกคนนะครับอยากให้น้องๆทุกคนมาเป็นเอกวิทยาศาสตร์ เช่นกันครับ
ครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของพี่เอกวิทยาศาสตร์ครับเดี๋ยวเราไปดูเอกต่อไปกันดีกว่าครับ ครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเอกนะครับที่ตอนนี้จำนวนน้องที่สัมภาษณ์เยอะพอสมควรเลยนั่นคือเอกภาษาไทย เป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้น้องเอกภาษาไทยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ครับก็รู้สึกดีนะครับที่ว่าเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ของเราเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะครับ
ครับแล้ววันนี้พอจะทราบไหมว่าน้องยอดตอนนี้เท่าไหร่
ครับยอดโดยรวมตอนนี้ เจ็ดสิบเก้า คนครับ
เจ็ดสิบเก้าคนนะไม่แพ้กับเอกวิทย์เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแล้วมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังรอสัมภาษณ์อยู่อีกไหมครับ
ครับก็อยากฝากว่าเมื่อน้องได้ตั้งใจที่จะเข้าเรียนในสาขาวิชาภาษาไทย ซึ่งอนาคตข้างหน้านะครับ เราจะต้องจบไปเป็นครู ก็อยากให้ครูภาษาไทยทุกคนนะนอกจากจะมีความรู้ความสามารถในเรื่องวิชาการทางด้านภาษาไทยแล้ว ก็อย่าลืมในเรื่องของหน้าที่ครูหรือจรรยาบรรณของครูที่เราจะต้องอนุรักษ์และรักษาเพื่อสืบทอดให้ เด็กหรือนักเรียนที่ต้องเรียนกับเรานะครับ ได้รับความรู้และความสามารถอย่างเต็มที่รวมถึงคุณธรรมและจริยธรรมที่นอกจากสาขาวิชาการด้วยครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์นะครับจากพี่ๆเอกภาษาไทย
More loneliness than any man could bear. Rescue me before I fall into this.